นี่
เอ๊ะนี่ด่านหรือว่าโควิด -19 ครับเนี่ยเจอจ่ายจบเนี่ย
One Stop Service หรือเปล่า
เออๆๆ
นะคะเนี่ยคือคลิปนี้ถูกพูดถึงเยอะเลยค่ะในโลกออนไลน์นะคะเป็นภาพขณะที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองอุดรตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรนี่แหละค่ะแล้วตามข้อมูลบอกว่าอันนี้เป็นการตั้งโต๊ะรับเงินจากชาวบ้านโดยไม่มีการออกใบเสร็จด้วย
อืม
เพจดังเนี่ยค่ะโพสต์ไว้บอกว่าเจอจ่ายจบ ชาวบ้านส่งคลิปมาให้ดูไปเจอด่านแนวใหม่มีให้เลือก2บริการบริการแรกก็คือรับใบสั่งอันนี้ก็คือตามปกติขั้นตอนกฎหมายบริการที่2จ่ายจบไม่มีใบเสร็จ คาดว่าประหยัดกระดาษ
อืม เอ
<laughs> นะคะรักโลกเหรอด่านนี้รักโลกหรือเปล่าคือหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปคนก็มาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยค่ะหลายคนสะท้อนเลยบอกไม่ใช่แนวใหม่หรอกเอาจริงมีตั้งนานแล้วเพราะว่าก็เจอเหมือนกัน
ครับ
บางคนบอกเจอมาตั้งแต่อายุ18ตอนนี้อายุ30ไม่แปลกใจกับเรื่องนี้
โอ้โฮ12 ปีผ่านไป
จริงหรือไม่ถามใจดู
ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะรู้สึกอยู่ในใจนะคะแต่ที่แน่ๆคือมันก็ต้องตรวจสอบเนาะมันไม่ควรเกิดขึ้นค่ะแล้วพบว่าพิกัดตรงนี้คือถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคายขาเข้าเมืองอุดรนะคะ ภาพนี้จะบอกคลิปเก่าไม่ได้ละเขาบอกบ่ายเมื่อวานนี้คุณแชมป์
โอ้สดๆร้อนๆเลยนะ
เอาล่ะผู้กำกับสภ.เมืองอุดรว่ายังไงเห็นคลิปแล้วค่ะ
ครับ
สั่งตั้งกรรมการเลยนะคะแล้วก็บอกว่าให้ตรวจสอบวันนั้นที่ด่านมีตำรวจทั้งหมด18นายปฏิบัติงานให้ทั้งหมด หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนระหว่างรอผลสอบสวนแล้วฝากถึงประชาชนถ้าเจอเรื่องแบบนี้ที่ตำรวจทำงานแบบเราไม่สบายใจเราเห็นแล้วเรารู้สึกไม่โปร่งใสให้รีบแจ้งที่ต้นสังกัดเลยค่ะ